สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวลำโพงหลักร้อยกัน พอดีมีคนมาถามว่าลูกพี่ผมมีงบจำกัดงบหลักร้อย เอาลำโพงตัวไหนดี เขาก็แบบงบงบประมาณไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ไม่ต้องการแบบบ้าพลัง ก็แล้วแล้วก็ต้องการที่เป็นแบบว่าแค่พอฟังได้อะไม่ใช่หูเทพหูทองคำแบบพวกคุณนะ ผมก็เลยจะมาแนะนำกับลำโพงที่ผม พอจะมีแล้วกันจริงๆผมมีเยอะกว่านี้อีกแต่ขี้เกียจหยิบมาแล้วโต๊ะโต๊ะมันเต็มครับ ก็เลยเอามาให้พวกคุณดูกันแค่นี้กันก่อน ว่ามันมีลำโพงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในราคางบงบหลักร้อยอ่ะ อืมนี่มันมีกองอยู่แถวๆนี้อีก นิดๆหน่อยๆเนี่ย แล้วแล้วก็พวกพวกนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอแล้วกันนี่มีกองกองอยู่ที่พื้นอีกนิดๆหน่อยๆนะ เนี่ย ว่าตัวไหนน่าสนใจตัวไหนเป็นยังไงแต่จริงๆก็เสียงดีทุกตัวแล้วครับ อืมกินกันไม่ลงแล้วครับโดยผมจะเริ่มที่ราคาถูกๆกันก่อนเลยแล้วกันนะเอาเป็นพวกตระกูลไอ้จิ๋วๆตัวเล็กๆกันก่อน นี่ เริ่มกันที่ตัวแรกครับลำโพงมินเนี่ยนมินเนี่ยนมันจะมีด้วยกันสองแบบนะ จริงๆมันมีหลายแบบแหละแต่ว่าผมซื้อมาแค่สองแบบ เป็นไอ้มินเนี่ยนเหลืองก็จะเป็นไอ้ ไอ้ตัวมินเนี่ยนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวตาตาดำโต นี่ ตัวนี้กับตัวกับไอ้หัวแหลม ราคาตัวนี้จะอยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองนะไม่ได้แพงเลยครับ ร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะเสียงก็พอใช้ได้แหละผมไม่เปิดให้ฟังนะขี้เกียจเสียเวลารีวิวโดยโดยรวมแล้วกันเป็นยังไงโดยตัวเนี้ยของมันอะ ครึ่งหนึ่งผมแกะดูแล้วไปดูคลิปเก่าผมก็ได้มันจะข้างในมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะตัวนี้จะเป็นซิลิโคนยางนะ ซิลิโคนยางที่สามารถถอดออกได้พอถอดออกมามันก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมของมันมีปุ่มโดยครึ่งหนึ่งนะมันจะแบ่งครึ่งหนึ่งเป็น ของส่วนตู้ลำโพงเลยอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็ของชุดวงจรครับ เนี่ยตัวเนี้ย ก็ดีนะมีหูหิ้วพกพาสาวๆเห็นก็จะได้กรี๊ด <laughs> แม่งเท่จังวะนี่ เดี๋ยวผมเอาพกไปที่ทำงานด้วยเอาไว้ตั้งโชว์โต๊ะทำงานให้สาวๆมาเห็นเลยจะได้กรี๊ดกันอยากได้อยากได้ นี่เสียงก็เลยเปิดให้ฟังก็พอเปิดแค่นี้ นี่ The Bluetooth device
Bluetooth mode.
อ๋อนึกว่า Bluetooth device ready to pair อันนี้มันมันเปิดแล้วดัง Bluetooth mode นะส่วนตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ นี่พอเปิด นี่ไอตัวนี้แม่งมีเสียงดนตรี เอาจริงนะถ้าเทียบสองตัวเนี้ย
Bluetooth mode.
เอา Bluetooth mode เหมือนกันอีก ผมฟังดูแล้วทั้งสองตัวเนี้ย
Power off.
ทั้งสองตัวนี้เอาจริงๆนะถ้าหูหูผมเองนะไอ้นี่ดังดีกว่านิดนึง เนี่ยไอ้ตัวนี้ดังดีกว่านะผมบอกไว้ก่อนนะ มันไม่เหมือนกันนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเหมือนกันแต่เอาจริงมันไม่เหมือนกันเห็นปะแค่หัวมันก็ไม่เหมือนละหัวก็คงคนละลายละ หัวไม่เหมือนกันอืม ตัวนี้ดังดีกว่านิดหนึ่งนี่ใบให้นิดหนึ่งครับ ถ้าเทียบกันสองตัวนี้ร้อยกว่าบาททั้งคู่ไม่ถึงสองร้อยนะครับ กับลำโพงตัวนี้ ต่อไป ที่ราคาหลักร้อยอีกก็จะเป็นตัวนี้ครับ OZ นี่ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน OZ หรือว่าหรือว่า เอส โอ วะอ๋อไม่ใช่ OZ ตัวนี้ตัวนี้ก็หลักร้อยกว่าบาทนะอันนี้ดังดีอยู่นะตัวมันใหญ่ไง ตัวมันใหญ่พอประมาณมีหูหิ้วแบบ มันเท่จังวะอย่างเงี้ย เออ ตัวนี้ตัวนี้เป็นตู้ปิดด้วยนะ เป็นเอ้ยตู้ปิดหรือท่อลมวะจำไม่ได้วะอ๋อตัวตัวนี้น่าจะเป็นท่อลมอยู่ด้านหน้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดมีลำโพงหนึ่งดอกแล้วก็ท่อลมอยู่ข้างหน้าเสียงพอใช้ได้อยู่เลยนะรองรับตั้งแต่ ยู เอส บี ด้วย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะ เอ ยู เอ็กซ์ สำหรับพวกที่เอาไปต่อกับพวกคอมพิวเตอร์ เนี่ย แต่จริงๆคอมพิวเตอร์ก็มีบลูทูธอยู่แล้วเนี่ยต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ต่อ Memory ได้ที่ชาร์จ Type C เวลาเปิดเสียงจะเป็นไง แบตหมด
Power on.
อ้าว
Bluetooth mode.
นี่ Bluetooth mode The Bluetooth device ready to pair อ๋อไม่ใช่ไม่มีนะ
Power off.
Power off Power on ให้ฟังแค่นี้ พอ
Power on. Bluetooth mode.
โอเคนะผมให้ฟังแค่นี้พอนะขี้เกียจเสียเวลาเวลา
Power off.
ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทเสียงดีใช้ได้ <coughs> ตัวต่อไป จะเริ่มมาที่มันขนาดใหญ่ขึ้นแล้วกันนะ เดี๋ยวจะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยกว่าเริ่มแพงขึ้นหน่อยละตัวนี้มันมีลำโพงสองดอกไง อันนี้ของ Jmax นะจริงๆมียี่ห้อ Jmax ตรงนี้แต่ว่าผมแกะมันแกะมันออกไปละยี่ห้อแล้วผมไปทำการโมด้วยถ้าคุณเห็นเงาดำๆ ตัวนี้ผมโมแล้วนะ ผมโมจริงๆมันมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกถ้าคุณเห็นเงาดำๆเนี่ย ผมเจาะใส่เสียงแหลมไปตรงกลางหนึ่งดอกนะ มันเป็นลำโพงสองนิ้วมีตรงนี้หนึ่งดอกตรงนี้อีกหนึ่งดอกแล้วผมโมเพิ่มโดยการเจาะเสียงแหลมเพิ่มเข้าไปตรงนี้อีกอันหนึ่งเพื่อจะเพิ่มเสียงแหลมครับ แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็น passive passive ตัวนี้แล้วผมก็อัดกาว อัดกาวมาด้วยนี่ผมงัดใส่เย็นเลยเห็นไหม อันนี้ งัดอัดกาวเข้าไปล้อมรอบเลยเพื่อไม่ให้ลมมันรั่ว นี่ส่วนจุดชาร์จก็เป็น Type C มี ยู เอส บี แล้วก็ Micro ยู เอส บี อันนี้ไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่ ข้างบนจะมี volume สามอันแต่ว่ามันเป็น volume หลอก volume จริงๆ ปรับได้อันเดียวนี่ volume นี่ทำเหมือนทำเหมือน Marshall เลยนะเวลาเปิด ตืดดึงดึงเนี่ย <laughs> เป็นไง เท่ปะอันนี้เป็น volume ที่ปรับเสียงเสียงดังเบานะ ปรับที่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ มันเป็น volume หลอกครับ มันเอาไว้ control เพลง กดได้ เนี่ย กดได้ กดได้ สามปุ่มนี้กดนะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เอาไว้สำหรับกด ก็คือกด กดกลับเพลงอ่ะ กดถอยหลังเพลง อันนี้ก็เป็นปุ่มกดที่จะหยุด หรือว่าจะเล่นต่อ ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มเดินหน้าของเพลงนะ ตรงนี้จะมีรูไมโครโฟนตรงแสงสีฟ้าด้วย มันจะมีรูรับเสียงของเรา ตัวนี้ ตัวนี้เสียงก็พอใช้ได้นะ เสียงดีอยู่ อืม เสียงพอใช้ได้เลย ราคาน่าจะสองร้อยกว่าบาทครับ กับ Jmax ตัวนี้ แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลย เผื่อใครสนใจ อ่ะ ทีนี้ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น เป็นตัวที่เลียน เลียนแบบของ ของยี่ห้อ ยี่ห้อสีส้มอ่ะ ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนู้นนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ยี่ห้อนั้นน่ะ แต่ผมเอาสติกเกอร์แปะไว้เพื่อ เพื่อหลบลิขสิทธิ์ <laughs> อันนี้คือมันเป็นงานก๊อปอ่ะ มันไปก๊อปปี้ไอตัว เจ บี แอล มานั่นแหละ อืม มันก๊อปปี้ เจ บี แอล เพราะว่า เจ บี แอล ที่ ที่ทรงหน้าตาอย่างเงี้ย มันมีอยู่นะ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ว่ามันไม่มีไซส์เล็กขนาดนี้ ไอตัวนี้ก็เลยทำมาเป็นแบบก๊อปปี้มัน สวยอยู่นะ ตัวนี้สวย สวย ด้านหน้ามีลำโพงสองดอกเช่นเดียวกันนี่หนึ่งดอกแล้วก็สองดอกตรงนี้นะหนึ่งดอกสองดอก ตะแกรงข้างหน้า ข้างหน้าเป็นตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรง และตรงนี้มีไฟวิบวับด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังพอเปิด ดิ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 
The Bluetooth device is ready to pair.
ทำไมมันจะต้องอีก ready to pair กันด้วย
The Bluetooth device is connected successfully.
เนี่ย มี connect successfully ด้วย ตัวนี้นะครับมันมีสองรุ่นเวลาคุณซื้อเช็คให้ดีๆครับ มันจะมีรุ่นชื่อรุ่นสองร้อยกับชื่อรุ่นสามร้อยนะ ถ้าคุณซื้อมาสองตัวนะจะต้องซื้อรุ่นเดียวกันนะ ถึงจะใช้งานได้ โดยมันจะแตกต่างกัน น่าจะแตกต่างตรง volume ตรงเนี้ย ไอ้ volume ที่ไว้ปรับเสียงเบสเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันน่าจะเป็น loudness มั้ง อืม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม คือมันจะมีสอง สองรุ่น อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสองร้อย เพราะว่ารุ่นสามร้อยมันไม่อยู่ละ ผมให้เพื่อนผมไปละ ถ้ารุ่นสามร้อยมันจะไฟกระพริบสวยกว่านี้นะ มันจะเป็นแบบว่าไฟหรี่ไฟอะไรได้ครับ ส่วนรุ่นสองร้อยมันจะกระพริบเป็นดวงๆเงี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหมือนเหมือนไฟศาลพระภูมิเลย <laughs> ขี้เหร่ นี่ครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะมี passive อยู่ตรงนี้นะ passive อยู่ใหญ่ๆเลย passive อยู่ตรงเนี้ย ถ้าคุณส่องไปก็จะพอมองเห็น มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Micro ยู เอส บี แล้วก็ Type C สำหรับชาร์จ ส่วนด้านบน ด้านบนก็จะมี volume ที่สามารถปรับได้ ปรับได้แล้วปุ่มเปิดปิดก็อ๋อไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดอยู่อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น volume แล้วก็จะมีโหมด โหมดในการเลือก เหมือนว่าเราจะเลือกเล่น ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดพวกปุ่ม play ปุ่มเปลี่ยนเพลงย้อนกลับเพลงใช้ได้เหมือนกัน ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิด ปุ่มเปิด ปุ่มปิด กดค้างก็จะปิด นี่ปิด พอเปิดมาก็ Bluetooth device ready to pair
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะ
The Bluetooth device is connected successfully.
ส่วนปุ่มสุดท้ายนี่ครับ มันจะสำหรับเพิ่มเบสนะสำหรับใครต้องการเบส เบสหนักๆนะ bass volume ก็หมุนเบสไปเลยมันก็จะตืบตืบตืบขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอืม โดยรวมก็ปรับสุดเลย เพราะเสียงมันไม่แตกครับ พวกนี้มันออกแบบมาดีอยู่ เสียงใช้ได้ครับตัวนี้พอได้อยู่นะ ราคาตัวนี้น่าจะสองร้อยกว่าบาท เนี่ยสองร้อยกว่าบาท เท่ๆเลยครับ ตัวนี้ผมเดิมๆนะ ผมยังไม่ได้โมอะไรเลย เดิมๆเลยครับ โอเค แล้วมาดูตัวต่อไป ทีนี้ผมจะเริ่มตัวที่มันราคาแพงขึ้นมานิด อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะ โอ้ oraimo ตัวนี้เสียงดีอยู่นะ ผมว่าจะงัดดูแล้ว หมดความพยายามซะก่อน ตัวนี้อัดกาวมาแน่นมากครับ เหมือนว่าถ้าพังนี่ลำบากเลย ถ้าพังนี่ซ่อมยากนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันมันเหมือนมันอัดกาวมารอบตัวมันเลย แล้วผมงัดเนี่ยกว่าจะงัดออกนี่เยินไปหมดเลยครับเนี่ย ผมงัดดูหมดแล้วนะ มีลำโพงตรงนี้หนึ่งดอก มีลำโพงดอกเดียวนะ แล้วก็เป็น passive ถ้าจำไม่ผิดนะ ลำโพงหนึ่งดอก แล้วก็เป็น passive ข้างหน้า ตัวนี้ ตัวนี้เสียงดีครับ เสียงดีใช้ได้เลย เสียงดีใช้ได้ มาดูจุดชาร์จกัน oraimo ตัวนี้ผมรับประกันคุณภาพครับ เสียงใช้ได้อยู่ และราคาก็ไม่ได้แพงมาก มันมีหลายรุ่นนะ แต่ว่าผมมีแค่รุ่นเดียว ตัวนี้ชาร์จ Type C แล้วก็เสียบ Micro ยู เอส บี ได้แค่ช่องนี้ แกะได้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็แกะได้ หรือเปล่า อ๋อ ฝั่งนี้แกะไม่ได้ครับ แกะได้ฝั่งเดียว นี่ แกะได้ฝั่งเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิด เปิด
Power on.
นี่ power on แล้วก็ปุ่มเอาไว้เลือกบลูทูธมีไฟนะ สวยนะ ตัวนี้มีไฟวิบวับด้วย เนี่ย แต่ไฟมันจะอยู่แค่ขอบนี้นะ เนี่ย ไฟมันจะอยู่แค่ขอบเนี่ย มันก็จะวิ่งสวยๆอย่างนี้แหละ นี่ ข้างบนเขาจะมีปุ่ม play ปุ่ม volume บวก volume ลบ ไฟมันปิดเปิดได้เช่นเดียวกันนะ ทั้งหมดนี้ปิดเปิดได้หมดแหละ ถ้าจะไม่ผิดให้กดตัวนี้มา หรือว่าบลูทูธวะ แต่มันปิดได้อยู่ ปิดไงวะ ต้องเชื่อมต่อกันมั้ยถ้าผมจำไม่ผิดกดนี่ค้างนะ ไม่ใช่วะ กดไงวะ
F M radio.
อ๋อ เอฟ เอ็ม Radio แล้ว เนี่ยดับไปแล้ว มันมี เอฟ เอ็ม ด้วยนะ ตัวนี้ เสียงตัวนี้โอเคอยู่นะครับ อืม ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทตัวนี้ oraimo รุ่นอะไรก็ไม่รู้ แบตอึดๆเลยตัวนี้ แบต แบต หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอม แบตก้อนเดียวแหละ นี่ oraimo โมเดล OBS สามแปดสอง ครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ เสียงดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเริ่มราคาที่มัน โอ้โอ้มันสแกน เอฟ เอ็ม อยู่ครับ ปิดก่อน ปิดก่อนนะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน ตัวต่อไป
Power off.
ตัวต่อไปตัวนี้จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็นของ Tronsmart ครับ ตัวนี้น่าจะแปดร้อยกว่าบาทนะ ทรงสบู่ครับ นี่ ทรงสบู่เสียงดีนะ ตัวนี้เสียงดีใช้ได้เลย นี่เป็นคลิปล็อกอย่างนี้ด้วย กึ๊บกึ๊บกึ๊บนี่เป็นคลิปล็อก ให้ไปเกี่ยวกับล็อกอะไรได้เลยครับ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นทรงสบู่ แบตเตอรี่ไม่มีบอกนะครับ แต่ว่ามันจะมีไฟที่สำหรับชาร์จบอกอยู่ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ ขนาดกำลังพอดีมือครับ ขนาดพอดีมือ ปุ่มจะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ ตรงไหนวะ นี่ ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ เปิดมัน นี่ แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่เลย อันนี้บลูทูธเลือกได้ก็เป็นปุ่ม play ปุ่มนี้ปุ่มนี้ ตัวนี้มันจะออกแบบท่อลมมาอยู่ด้านข้างนะ คุณจะเห็นว่ามันไม่มี passive อะไรอะแต่ว่ามันจริงมันมี passive อยู่ข้างๆ แกะให้ดูไงวะเดี๋ยว จะแกะให้ดูก็ไม่มีเครื่องมือแกะเขาไม่ได้เอาเครื่องมือให้ดู ตัวนี้สวยครับ งานดีเลยแหละ ถ้าเป็นพวกตระกูลพวกเนี้ย ตัวนี้งานดีเลยครับ เนี่ย ใช้ได้เลย เสียงดีนะครับ ไม่ต้องลองก็ คือพวกเนี้ยตระกูลพวกเนี้ย ไม่ต้องสืบครับ เสียงดีทุกตัว นี่ Tronsmart ตัวนี้ใช้แอปได้ด้วยนะ มีแอป Tronsmart จากมือถือสามารถปรับปรับ Equalizer ได้ อืม ราคาก็ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณแปดร้อยอะตัวนี้ แปดร้อยก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อย ส่วนตัวต่อไปครับนี่ เจ บี แอล ครับ เจ บี แอล อันนี้เป็นรุ่นของ Jbl go สาม อ่ะ อันนี้ผมซื้อซิลิโคนมาใส่เองนะ เพราะว่ามันมันใส่แล้วมันสวยดี แล้วผมก็จะได้แบบโยนทิ้งอย่างเงี้ย ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยกันกระแทกมันในตัว ตอนนี้มันราคาลงมาแล้วนะ ตัวนี้ผมแนะนำเลย ถ้าใครมีงบอยู่ไม่เกินพัน เพราะว่าผมเห็นมันขายกันอยู่ตอนเนี้ย เก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคามือหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่คุณว่าแพงมากก็แพงอยู่นะ ถ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเสียงดีแบบไม่ต้องลุ้นครับ เจ บี แอล ถ้าคุณได้ราคาประมาณ ห้าร้อย หกร้อย นะ อันนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ของปลอมครับ ที่ผมสำรวจราคามาผมยังไม่เคยเจอต่ำกว่า แปดร้อย เลย งานแท้ งานแท้ผมไม่เจอต่ำกว่า แปดร้อย นะ ถ้าเจอต่ำกว่า แปดร้อย ให้ตีว่าเป็นของปลอมไว้ก่อนเลย ตัวนี้ของปลอมเยอะมากครับ ใครจะซื้อเช็คดีๆเลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งร้านที่เป็นของแท้ให้ ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันราคาจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่ารุ่น Go สี่ มันออกมาไง Go สี่ มันอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไง พอ Go สี่ มันออกมา Jbl go สี่ ออกมา ตัวเนี้ยราคามันก็เลยลง เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซื้อได้ครับ เดี๋ยวมันมีจัดโปรในช่วงเนี้ย ช่วงนี้เดี๋ยว สิบสอง เดือน สิบสอง นี่จัดโปรกันกระจายเลย อัดกันให้หนักๆเลยลดราคากัน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าด้วยแบรนด์ของมันเนี่ย แล้วก็การดีไซน์ของมันสวยนะ นี่ ลิงก์สองตัวไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเค เสียงกับตัวเนี้ยพอๆกันนะ เสียงพอๆกันผมฟังแล้วคู่เนี้ย กินก็ไม่ลงเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวนี้วัตต์เยอะกว่านิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้ Jmax ครับ ตัวนี้น่าจะสามร้อยกว่าบาทนะ อันนี้เสียงดีนะ ดังดีด้วย ถ้าจำไม่ผิดมันเจ็ดวัตต์หรือสิบวัตต์เนี่ย ตัวนี้ดังดีครับ ดังดีเลยแหละ เนี่ย ผมชอบใจมากเลย ผมจำราคาไม่ได้นะ น่าจะสามสี่ร้อยอ่ะ ตัวนี้ออกแบบมาสวย สวยมาก สีขาว สีขาวสวยเลยครับ หิ้วอย่างนี้ยิ่งดูดี นี่ครับ ผมเลยเก็บไว้ใส่กล่องไว้ครับ เพราะว่ามันสีขาวมันจะเปื้อนง่าย ก็เลยใส่กล่องไว้ เป็นไง สวยไหม บางดีด้วย ตัวนี้ลำโพงน่าจะมีสองดอกนะ จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ได้ฟังนาน ลำโพงมีสองดอกแล้วก็มี passive อยู่ข้างหน้า นี่ ลำโพงสองดอก passive ข้างหน้า ข้างบนปุ่มกดก็จะจะเป็นปุ่มหลอกคล้ายๆไอ้ตัวนี้แหละ เนี่ย จะคล้ายๆตัวนี้เลย เนี่ย ออกแบบมาคล้ายๆกันเห็นไหม แต่ว่าอันนี้นี่สี่ปุ่มเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกแบบมาเหมือนกันครับ คือมันเป็นปุ่มหลอกอะ เวลากดเปิดก็เปิดตรงนี้ นี่ อย่างนี้นะ มี มีระดับ ระดับแบตเตอรี่ให้ด้วย หมุนไม่ได้นะ ดูเหมือนหมุน หมุนได้ แต่ว่าจริงๆหมุนไม่ได้ครับ ก็จะมีโหมด มีอะไรของมันเนี่ย กดได้อย่างเดียว กด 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 นี่ กดได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เสียงดีใช้ได้ครับผม นี่ จริงตัวนี้ผมก็แนะนำดังดีครับ ราคาอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ ไอ้ Jmax อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมหาลิงก์ทิ้งไว้ให้หมดเลยพวกคุณอยากได้ตัวไหนก็ไปกัดกดสั่งซื้อกันเองเลยแล้วกันเนี่ย เจ บี แอล เอ้ยไม่ใช่ เจ บี แอล Jmax โอเคต่อไปมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ rare item เลยตอนแรกของเกือบขาดตลาดเลย แล้วมันปรับขึ้นราคาเลยตอนแรกผมได้มาตัวแค่ร้อยกว่าบาทเองนะ ผมสั่งซื้อมาสองตัวสีขาวตัวแล้วก็สีดำตัว ราคามันอยู่ที่ ถ้าซื้อสองตัวน่ะมันอยู่แค่สามร้อยกว่าบาทเองนะ สามร้อยกว่าบาทตัวนี้เป็นลำโพงโปร่งใส มี มีลำโพงหนึ่งดอก ไม่มีท่อลมนะ อันนี้ มันเหมือนมี passive อะจริงๆมันเหมือนมี passive ตรงนี้นะแต่จริงๆมันทำหลอกไว้ครับ ใช่ใช่ป่ะใช่ตัวนี้ตัวหลอกวะ เนี่ย มันมี ท่อ passive อยู่ใต้ล่างเนี่ยเนี่ย แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น passive หลอกอะมันเด้งไม่ได้ตัวเนี้ย เราจะต้องไปเจาะให้มันเด้งได้เองไงแต่ว่าตัวนี้สวยครับ มันจะมีสีขาวด้วยมีสีดำแล้วก็สีขาวถ้าใครจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อสีขาวอะสีขาวสวยกว่าเยอะเลย สีขาวสวยมาก แต่ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วครับ ราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อตัวนะ แต่ก่อนผมซื้อประมาณแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเอง คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทอะเนี่ยตัวนี้แต่ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลำโพงดอกเดียว เวลาปิดเปิดก็ใช้การกด นี่ นี่ตัวนี้มันจะมีไฟครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
Ready to pair อีกแล้วนี่ มันจะมีไฟส่องสว่างอยู่ข้างบนเห็นไหม มันยังไม่เชื่อมต่อไงจริงมันมีไฟที่ เนี่ยมันจะมีไฟหลายดวงเลยฮะ มีไฟอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะส่องสวยๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าเป็นสีขาวมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยผมผมพูดให้แต่แล้วแต่ครับถ้าใครไม่อยากสว่างมากก็ซื้อสีดำก็ได้ มันจะมีโหมดปรับไฟอยู่ตรงนี้นี่ เป็นแบบสัมผัสด้วยนะ เนี่ย โหมดปรับไฟถ้าจะปิดก็กดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ปิดนี่ กดค้างมั้ยกดค้างก็น่าจะปิดนะส่วนใหญ่นี่ปิดละ ตัวงานไม่มีอะไรเลยตู้ใหญ่นะครับมีช่องเสียบ Type C ชาร์จแบตแล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้ แค่นี้เองครับ เหมาะสำหรับคนรื้อประกอบแล้วเอาตัว figure ตัวการ์ตูนไปใส่ข้างในเพื่อความเท่ อืม ตัวนี้แนะนำครับเสียงดีใช้ได้เลยนี่ เป็นลำโพงโปร่งใสส่วนตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าเนาะ นี่ ตัวนี้ โอ แซด เอ็ม สามสิบ แล้วยี่ห้อมันหายไปไหนวะ ออกแบบมาคล้าย Marshall อีกแล้ว ก๊อปปี้ Marshall มาเลย ทรงกล่องที่เป็นมือถืออย่างเงี้ย เหมือนมันก๊อปปี้กันมาเลย แล้วแกะเอาดูครับ ตัวนี้น่าจะสองร้อยกว่าบาทนะ ไม่แพงครับ สองร้อยกว่าบาท ตัวนี้ผมก็ชอบมากเลย แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เลยเก็บลงกล่องว่าจะโมอยู่ ยังไม่ได้โมครับ ข้อดีของพวกพวกนี้ตู้มันใหญ่ พอตู้มันใหญ่อะเสียงมันก็เลยจะใหญ่ตามตู้ครับ ดังดีอยู่นะครับ นี่ ลำโพงมีสองดอกหนึ่ง สองแล้ว passive ตรงกลางหนึ่งอัน มีปุ่มกดสี่ปุ่มเหมือนพวก Jmax เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เป็นสไตล์เดียวกันหมดเลย สไตล์สี่ปุ่มกดเนี่ย เนี่ย สไตล์เดียวกันหมดเลยครับ สี่ปุ่มกด เนี่ย เป็น ชุดวงจรคล้ายๆกันอะเสียงก็จะออกเป็นแนวทางเดียวกันนะ ไอ้สามตัวเนี่ย แต่ว่าตัวที่ได้เปรียบที่สุดก็คือตัวที่ตู้ที่ใหญ่ที่สุด เสียงก็จะดีสุดครับ เพราะว่าปริมาตรตู้มันเยอะ เบสมันก็จะได้เยอะครับ ตัวนี้เวลาเปิดก็กดค้าง นี่ ดังจนตู้ลำโพงสั่นเลย วัสดุเป็นพลาสติกอะ เป็นพลาสติกทำลายเหมือนเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรสีระเบิดอะ คล้ายๆสีระเบิด เนี่ย ลายมันลายรอบตู้มันอะ มันสีระเบิดที่มันพ่น มุมก็มีการเพิ่มเนื้อขึ้นมาไม่ให้กระแทกอะ เป็นมุมเหมือนการกระแทกครับ ส่วนข้างหน้านี้เป็นตะแกรงเหล็กนะ ห่อด้วยผ้ากันฝุ่นกันฝุ่นเข้าไป ด้านหน้าก็มีจุดชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ไมโคร ยู เอส บี นี่บอกระดับแบตเตอรี่ด้วย มีรูไมโครโฟนแยกกันสองอันนะ รูไมค์หนึ่งอัน แล้วก็เป็นรูที่บอกบ่งบอกสถานะการเชื่อมต่อบลูทูธอีกอันหนึ่ง สีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหม นี่ โดยรวมตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ นี่หมดแล้ว ที่เหลือไม่รีวิวแล้ว ที่เหลือมันก็จะเป็นลำโพงทั่วๆไปโอเคตัวนี้ ตัวนี้ ไม่รู้ยังมีขายอยู่หรอผมได้มานานแล้ว ตัวนี้ร้อยวัตต์เลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่หลักร้อยไง ตัวนี้พันกว่าบาทนะ อันเนี้ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ต่อ ที ดับเบิลยู เอส ได้ครับ หนักมาก เนี่ย ตัวนี้หนักครับ หนักจริงนะ ผมยกเมื่อกี้ยังร่วงเลย แต่ก็ทนอยู่นะ ลำโพงมัน ลำโพงมันจะมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ ตัวนี้ ลำโพงมีสี่ดอกนะ มีเนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่งดอก สองดอก ถ้าคุณพลิกอีกฝั่งหนึ่ง นี่ สาม สี่ มีลำโพงสี่ดอกนะครับ เนี่ย แต่ผมผมยังไม่เคยแกะดูนะ หรือว่ามันมีตรงกลางด้วยไม่ชัวร์เหมือนกัน ไม่มีหรอก ลองส่องแล้วไม่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านข้างก็จะมี passive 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 เนี่ย passive ดีอยู่นะ ตึบตึบตึบอยู่นะ อืม พอเปิดมา ตืดดึงดึงดึงเอาแบตหมด โอ้โหไม่ได้ชาร์จไว้ ตัวนี้น่าจะแบตแบตหมดครับไม่ได้ไม่ได้ชาร์จนานแล้ว แกะออกมาก็จะเป็น ชุดชาร์จ Type C มี ยู เอส บี มี Micro U Micro ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนี่ นี่ชาร์จแบตแล้ว ก็จะมีไฟบอกสถานะขึ้น เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้หน่อย อ่ะยังเปิดไม่ติดครับเพราะมันชาร์จแบตอยู่มันหมดเกลี้ยงเลยไง หมดเกลี้ยงจริงๆนะ เดี๋ยวต้องชาร์จทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนให้แบตเตอรี่มันมา ตัวนี้สเปคมันบอกร้อยวัตต์นะแต่ผมไม่ค่อยได้ฟังนะเพราะว่าเสียงมันอู้อู้ไปนิดหนึ่งมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ มันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้ฟังแต่ถ้าใครอยากจะได้เสียงดีๆนี่ครับจบครับ ตัวละ สองพัน กว่าบาท <laughs> โคตรแพง อันนี้ผมได้มานานแล้วนะ ได้มาน่าจะสี่ปีห้าปีแล้วเนี่ยใช้จนมันเปื่อยหมดแล้วครับ เจ บี แอล พวกนี้ถ้าตระกูลโลโก้ขาวแดงเนี่ยผมบอกให้เสียงดีแบบไม่ต้องลุ้นน่ะ เล่นเลยตัวไหนก็ได้เสียงดีทุกตัวครับถ้าคุณมีตังค์นะเล่นไปเลยครับแต่ระวังของปลอมหน่อย เพราะว่าของปลอมเยอะมากครับ ตอนซื้อก็ดูดีๆกันหน่อยนะครับผมส่วนถ้าใครอยากงาน ดี ไอ วาย ก็ไปตัวนู้นครับโน่นไป ดี ไอ วาย กันเอาเอง ไปละ คลิปนี้ผมไม่ลองเสียงให้ฟังนะครับเพราะเพราะว่าถ้าลองเสียงน่าจะเป็นชั่วโมงแน่ อืม ส่วนใครอยากได้ยังไงผมก็ว่าเสียงมันดีทุกตัวแหละตามงบประมาณตามราคาถ้าอยากจะประหยัด ถ้าอยากประหยัดก็ไปเล่นของพวกเนี้ย พวกตู้โปร่งใสอย่างเงี้ยตู้โปร่งใสหรือ Jmax โอ แซด อย่างเงี้ยพวกนี้ สำหรับสายประหยัดเล่นพวกนี้เสียงดีนะครับ อืมแต่ว่าถ้าถ้าถ้าพวกคุณรวย รวยนิดหนึ่งมีงบประมาณเยอะก็ไปเล่นพวก เจ บี แอล พวกนี้ก็ได้พวกนี้ก็เสียงดีครับ Tronsmart เนี่ยพวกนี้แต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่าหน่อยนะ ราคาก็จะสูงกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าอยากประหยัดตัวนี้ก็พอได้อยู่นะ นี่ oraimo ตัวนี้ก็งบ สี่ร้อยพอได้ครับ ถ้าจะประหยัดมากก็ไปชุดพวกนี้นะ โอเคครับคลิปนี้มีแค่นี้แหละไปดีกว่านอนแล้วเที่ยงคืนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงช่วงโปรสิบสองเดือนสิบสองเนี่ยพวกคุณก็ไปกดกันเลยจริงๆมันกดได้ซื้อได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดละ สิบเอ็ดเดือนสิบสองเขาก็ลดราคาให้ละ ไปละคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับผม